โอ้ หนังสองจอบ่นี่ มาจอดรอแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีทักทายพี่น้องผ่านทางช่อง YouTube ด้วยแล้วกันครับนะครับ แล้วก็สวัสดีทักทายผ่านทางแฟนเพจบองดำอินดี้นะครับ ผมอยู่ที่วัด โคกปราสาทครับตำบลละเวียอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เป็นงานผูกอ่าอะไรนะเขาเรียกฝังลูกนิมิต นะครับ ผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตนะครับผมนะ จริงๆคืนนี้ก็จะเป็นคืนสุดท้ายนะครับ คืนสุดท้ายนะฮะแต่ว่ารู้สึกว่าเจ้าภาพเขาจะ จ้างหนังมาอีกคืนหนึ่งนะฮะเนี่ยก็เอาจำปาทองมาลงครับ หน่วยคอมมานโดครับ เมื่อคืน รู้สึกว่าจะอยู่ที่นู่นนะครับ ที่ โคราชนะครับ เสร็จจากโคราชก็มาจอดรออยู่นี่เลยนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้ฉายนะครับผมนะวันที่ผมถ่ายนะครับ วันนี้เป็นคิวของหมอลำครับนะ หมอลำขวัญใจแฟนครับแมนจักรพันธ์ครับ ลงที่สนามโรงเรียนนะครับ สวัสดีทีมงานก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับผม ฮะ เอา อยู่ ไม่กี่กิโลนี่เอง
เนี่ยเพิ่นมา
ฮะ เอามาพอดีบ่
เพิ่นมากันนี่รถรถตำรวจมาส่งนี่มา
อ๋อรถตำรวจบ่
มาส่งผู้ต้องหานี่
ฮะ อ๋อ รถตำรวจดิพี่น้อง
รถตำรวจมาส่งผู้ต้องหา
โอ้ยก็คักโพด <laughs> โอ้
โอ้ตำรวจตำรวจนี่ส่งป่วยแล้วละตำรวจนี่
มีมีวันคำพุนแหละที่มันยึกใส่กันแต่เอาพอไอ้สฮก็
โอ้ รถตำรวจดิ อาจารย์โอเล่ครับผม มันก็คือโพด
บ่เคยเลยเนาะไปถอดเอาของตำรวจมากันไปติดอยู่นั่นน่ะประตูนั่นน่ะ
โอ้ ไปซื้อต่อจากตำรวจบ่นี่
เนี่ยเมื่อคืนนี่วัยรุ่นมายืนแอคไทยว่าซั่นนั้นว่ารถตำรวจเนาะ มายืนถ่ายรูปแอคทาใส่อยู่ซั่น
โอ้ คัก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 
ถ่ายกับรถตำรวจเขาว่า
แต่ก็มักม่วนนั่นขนาดหมอลำลงแล้วยังเหมือนไปจ้างกัน จ้างเบลลลิตาร้องเพลงสวนไฟฟ้าที่หนา
สวัสดีครับจ่า
โอ้ยนอนเพิ่งตื่น
<laughs> ว้า โอ้สภาพ
ได้อีกตั้งหมื่นหนึ่ง
โอ้ยคักโพดนะ สัมภาษณ์ก่อน เจ้าไปซื้อตู้นี่มาจากไสนี่
ก็ซื้อในเพจไง
เอ้าเขามีขายอยู่บ่
มีแล้วเนาะ
โอ้ยคือส่งตำรวจเถอะวะ
โอ้ก็ก็
จะจะ
ประมูลจากรถเก่าตำรวจนี่แหละ
เอ้าเจ้าไปลอกเลียนเจ้าหน้าที่บ่นี่
ไม่ได้ลอกเลียน
ฮะ โดนแจ้งจับเด้อาจารย์โนลี
อ๋อรถแห่เสร็จแล้วบ่
เสร็จแล้วจบแล้ว
เอาละ
ไหนเปิดเบิ่งเลยเขาเปิดยังไง
ดึงนั่นแหละ
เออวันที่สองคนอาจจะหลายคือว่า
เฮ้ย ไหน
อืม
อ๋อ
มันเตี๋ยเสื้อผ้าเนี่ย
โอ้ที่นอนค่ะเดี๋ยว โอ้สมมติเขาซื้อใส่เอใช้ได้ไหมนี่
ยังทำยังไม่เสร็จคอมมันยังใช้ไม่ได้
อ๋อคอมยังไม่ใช้ไม่ได้
ใช่
โอ้เป็นที่นอนเลยเนาะ
ใช่
เออว่ะ
ก็นอนนี่แหละ
คืออยู่เด้ จะมาแต่สายเมื่อคืน
เมื่อคืนอยู่ท่าตูม
เอาลงท่าตูมบ่
ใช่ท่าตูม
บ้านไหน
อ่าบ้านอะไรนะ กระโพบอก
อ๋อกระโพตะกลางบ่
ใช่ใช่
เออดีแล้วค่อยไม่ไปถ้าค่อยไปไปก็ไม่ได้มาที่นี่มื้อนี้
อ๋อ
ก็ฝั่งนู้นค่อยก็ถ่ายงานอยู่นั่นน่ะ
เหรอใครคำพุนบอก
อืม คำพูดลงใส
วันแรกคำพุนน่ะอยู่นั่นวันที่สองก็วัฒนศิลป์
เอมันนะ
อ่า
แล้ววันที่สามก็เป็นแมน
วันที่สามก็เป็นแมน
ค่อยไปได้ไป เดี๋ยวค่อยไปดูระบบก่อนไป พี่น้องพาพี่น้องไปดูการลงตู้ก่อน ทีมงานจักคนนี่
ทีมงานบอกสองร้อยกว่าอยู่แล้ว
ไม่เวทีเนี่ยนะ
เวทีเวทีสิบสามคนนี่
ขึ้นหน่อยเถอะวะ
เกเขาก็ทำไปเรื่อยๆมันก็แยกแผนกกันเด้เวทีก็ตั้ง
เฮ้ยทำไมทีมของชัชวานบ่ทำไมรถชัชวานนะชัชวานซาว
แต่ก่อนไอ้แต่ก่อนชัชวานวิ่งให้
วิ่งอะไรวิ่งเวทีไฟบ่
ใช่เขาก็เขาก็เช่ารถไงแต่ก่อนเขาติดสติกเกอร์เฉยเขาไม่ได้เปลี่ยนสติกเกอร์เฉย
อ๋อ
ก็เช่ารถเขาวิ่งเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ เออ มากี่คันนี่เครื่องเสียงนี่คันเดียวบ่
เสียงคันเดียว
ว้าคือบรรทุกมาหมดวะ
สี่คันกว่า
ไม่เกินวะน้ำหนัก
เออมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีอ๋อเราไปแก้ผ้าทำไมนั่นนะ
นี่
ไม่งอดต่อแล้ว
โอ้ยตายแล้ว
เอาตู้ลงมาตู้หนีบครับเพื่อนเลย
เอฟเอฟซีบองดำบางนั้นเอื้อนผีครับขอบดำ
ได้นะขอบดำบ่ขอบดำ Indy บ่อย่างงี้บ่ เออขอบดำยังดีบางบางคนก็ลิงดำ Indy เนี่ย
มันเอิ้นปอบดำมันปอบดำมา เรียกว่าปอบดำ
เออปอบดำบ่เออปอบดำก็คือเด้
เอามามานี่เราคือ
เอาขึ้นมาเถอะ
แก้สูงเร็วดิคนมาไทย
เอานี่ทาบึงนี่นะ
ครับ มันก็เก่งมั้ง
โอ้กางเกงโอ้ยเนาะ
เอองานบ่ไหลครับ ผมมีเวลาเปลี่ยนเลย
มันมันขาดไงปึ้งปังเลยมันมันขาดไงวะ อย่า
เอาลงมา
โอ้ ถนอมถนอมกันหน่อย
งานบ่ไหลครับ ไม่แม่นยังเด้ตูดตูดกินเลยครับ
เอาแต่ยกที่ล่ะหัวหน้าใบน้อยๆนึงไง โอ้ปวด
ใบเล็กนิดเดียวเองครับสิบแปดนิ้วนะ
เราพุ่งยกอุ้มผู้เดียวคนตอนแรกดิ
เอ้ยเชียว
โอ้ย
เครื่องเสียงกี่คนนี่
เครื่องเสียงสิบ
สิบคน
สิบคน
ข้างหลังมีอะไรบ้าง
ก็มีพวก power อะไร
อ่าดีเท power อยู่นี่
ใช่ power ตัวนี้
เดี๋ยวเข้าไปดู power ก่อน เอฟ เอ ทั้งหมดครับผมนะครับ เก้า ดี เนี่ยคือดันเบสใช่ไหม
ใช่ดันเบสสี่แท่น
Channel ละเท่าไหร่นี่
ชนะละสาม
Channel ละสามนะ สี่แท่นล่างนี่บอก ก็จะมีเอ่อ ดี เอ็กซ์ บี ห้าพันสอง อาร์ เอ็ม เอส นะครับ ตัวหนึ่งดันเบส
ก็มีเก้าดี
ก็คือสี่แท่นนะครับ สี่แท่นนี้
เก้าดีสามแท่น
ตัว ดี สี่ เอ็กซ์ ที เนี่ยคือเสียงกลางแหลม
ใช่ใช่กลางแหลมชนะละใบ
channel ละใบเลยนะ
ใช่
สองทาง
สองทาง จะเป็นเซตสองทาง
อืม แต่ละฝั่ง
ยังไม่เสร็จเดี๋ยวประมาณชั่วโมงนึง
ทำไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ ไฟของ เอส พี อี เอส พี อี ให้ไปดูตรงนั้นนะ พาไปดูหน่อย เปิดกล้อง เปิดแร็กดูหน่อย อาบน้ำแล้วไปเจ้านะ
อาแล้วก็นอน
ฮะ
อาแล้วก็นอน
อาบแล้วก็นอนบ่ อาบอยู่ใส่วะ
หลังโรงเรียนหลังน้ำโรงเรียน
สเตทบ็อก บารังเจอร์
เป็นวันที่เฉพาะสามสอง เอสสามสอง
โอ้ ครอส ครอสเป็นของลอนดอนเลยนะ
ลอนดอนครับ
ครอส
เอลอนดอน
ครอสลอนดอนเลยพี่น้องครับ ซาเวฟ อันนี้เข้าเท่าไหร่เนี่ย
เข้าสี่
เข้าสี่ออกอะไร
ตอนนี้มันออกสิบสองมั้งตอนนี้การ์ดเสียบอยู่สิบสอง
เข้าสี่ออกสิบสอง โอ้ ไมค์ก็เป็นชัวร์หมดเลย
เป็น เอ ดี ซี ดี สองรุ่น
มีกี่ตัวนี่ มี
มีแปดตัว
แปดตัวบ่
แปดตัว
ของบอสต่างหากบ่
ไม่บอสก็ใช้ด้วยกัน
ใช้ด้วยกันนะ
ใช่แรกใช้เป็น headset แกไม่ถนัดเนาะแกแกก็เลยใช้ด้วยกันหมดเลย
อ๋อ headset แกไม่ถนัด
ใช้ด้วยกัน
อืม ก็อยู่ที่ความถนัดด้วยแล้วเนาะ
ใช่ใช่
อ้าวยามาฮ่านี่ โอ้ อันนี้คำอะไรนี่มอนิเตอร์
กับมอนิเตอร์
มอนิเตอร์ทั้งหมดกี่ aux
สิบครับตอนนี้
สิบ aux
สิบ
ยังไงอ่ะสิบ aux ได้ยังไงดิ
ก็ หนึ่งหนึ่งข้างหน้า front fill อย่างเงี้ยหนึ่งข้างหน้า front fill อ่า fill ข้างสอง
อืม
อ่า นักดนตรี ก็มีกีตาร์มีเบสอย่างเงี้ย
อืม
กลอง แล้วก็ฝั่งคีย์บอร์ด
อืม
อ่าแล้วก็ อะไรนะ คีย์บอร์ดกับเครื่องเป่าอยู่ฝั่งนี้
อืม ออกเดียวเหรอคีย์บอร์ดเครื่องเป่าออกออก
คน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 แยกกันไง
คนละออกกันนะ
ใช่คีย์บอร์ดก็ต่างหากเครื่องเป่าก็ต่างหาก
อืม
แล้วก็มีตรงกลางเวทีนี่เป็น front ตรงกลางเวทีอีก front หนึ่ง
อืม
ทั้งหมดก็เป็นสิบ ออก
อ่ะแล้วตัวนี้ใช่ไหมนี่
ตัวนี้ที่แรกใช้กับกลองแต่ตอนนี้ใช้เป็น network
network ไปแล้ว
ใช่ ใช้เป็น network ตัดเอา
ตอนนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่
ประมาณนี้แหละนะครับ
ระบบ
ด้านล่างเวที
มันง่ายๆมันไม่ได้ซับซ้อนมาก ก็มีแต่แยกพวกเครื่องดนตรีแยก aux เยอะเฉยๆ
อืม
ให้กับนักดนตรี
อืม
เพื่อความสะดวก
อืม
มันจะได้ไม่ใครอยากฟังอะไรมันจะได้แยกกันมัน
อิสระไปเลย
อิสระไปเลย
เออ
ส่วนมากมันจะเป็นอย่างนั้น
มันก็ดีนะ มันจะได้ไม่ต้องบอก อะไรอะไรกันนะ
<laughs> ใช่ใช่ครับ
จริงๆนักดนตรีหมอลำเนี่ยคืออุปกรณ์ดนตรีมันเยอะ
ใช่
ต้องแยกอิสระกันให้ได้ครับ ก็แล้วแต่วงครับผมแล้วแต่วงนะครับ การทำงานของแต่ละวงไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ระบบแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน
ใช่ ประมาณนี้ครับพี่น้องครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่ที่วัดโคกปราสาทครับ วัดโคกปราสาทตำบลละเวียอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ใครที่ชื่นชอบหมอลำก็มากันได้ครับ ก็ฝั่งนู้นก็เหมือนกันครับ power เหมือนกันไม่ต่างกันครับ
เซตเดียวกัน
เซตเดียวกันกับฝั่งนี้แหละ ของ Shadow เนี่ยเขาจะใช้แต่ของไอ้ เอฟ เอ ครับ ตู้เสียงกลางก็จะเป็นของอาจารย์จิ๊บนะครับ เอฟ เจ อาจารย์จิ๊บ Audio Lab ครับคำชอีเสียงกลางครับ ตู้เบสแกก็จะเป็น นานแล้วตู้เบสนี้ครับแต่ใบเล็กมาก สิบแปด นิ้ว หนึ่งคันนี้เยอะหนึ่งคันนี้บรรจุมาหมดเลยนะ คันเดียวครับ สองฝั่ง
ถอยถอย รถถอยครับรถถอย
บี วี
ถอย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  ดอกบีทีพันแปด
ดอก ดอก บี ที ป่ะ
เหยียบมาเลย วอยห้านิ้ว ถอยถอย เอกเอกเอก เอก
เครื่องปั่นไฟครับอยู่ตรงนี้ อันนี้คือบรรยากาศการทำงานของทีมงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของเครื่องเสียงแล้วก็ทีมงานคอนวอยเวทีนะครับผม ตอนนี้ก็พากันขึ้นไฟก่อน ฉากน่าจะ ขึ้นไฟเสร็จก็น่าจะขึ้นฉากนะครับ เอาบรรยากาศช่วงนี้ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยครับผมนะฮะเอามาฝากพี่ฝากน้องครับทางทาง YouTube แล้วก็ทางแฟนเพจด้วยแล้วกันครับนะ